ดี Kacha ฮะสบายดีนะครับ
ครับ สบายดีครับ
อ่าฮะเกาเป็นไงบ้างฮะหลังจากที่เมื่อปลายปีที่แล้วเคยมาเจอชาวหนองคายไปแล้วครั้งหนึ่งปีนี้คิดถึงกันไหมเอ่ย
ใช่ครับ ปีนี้ก็หวังว่าจะได้มีโอกาสไปเจอชาวหนองคายอีกนะครับผม
อ่านะฮะชาวหนองคายก็หวังว่าคงจะได้เจอกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะมาถึงซิงเกิลล่าสุดนี้ด้วยนะฮะที่เปิดให้ฟังไปเมื่อกี้นี้นะฮะบ่ายสองนะฮะเพลงนี้พูดถึงอะไรฮะ
ครับ
Kacha ทำไมต้องบ่ายสองด้วย
บ่ายสองเลยไหมครับ ต้องเกริ่นก่อนเลยครับว่าเพลงบ่ายสองเลยนะครับ
ครับผม
จะพูดถึงการที่พูดถึงเกี่ยวกับความคิดถึงครับผม
อืม
การที่เราคิดถึงใครสักคนหนึ่งฮะคิดถึงมากๆ
ครับ
คิดถึงตลอดเวลาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าเอ่ย
ฮะ ครับ
บ่ายเอ่ย สายเอ่ย เที่ยง หรือว่าเวลาไหนก็ตามครับผม
อืม ครับ แล้วแล้วแล้วทำไมถึงเลือกเป็นบ่ายสองอะฮะ
ทำไมถึงเลือกเป็นบ่ายสองใช่ไหมครับ
ครับผม
เพราะว่าผมคิดว่าการที่เราอยากให้แบบเวลาคนที่เราคิดถึงใครสักคนหนึ่งตลอดเวลาครับผม
ฮะ อืม
อยากให้เขาดึงเอาเอาเพลงบ่ายสองเนี่ยฮะให้อยากให้เขานึกถึงคำว่าบ่ายสองขึ้นมาในหัว
อืมอืม อ่า ครับผม
ว่า พอนึกถึงคำว่าบ่ายสองปั๊บก็หมายถึงการที่คิดถึงใครสักคนหนึ่งตลอดเวลา
อ่านะฮะก็ถือว่าอาจจะเป็นช่วงบ่ายสองเนี่ยนะฮะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดในการคิดถึงกันด้วยก็ได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเนี่ยก็เป็นที่มาของเพลงนี้เพลงนี้ได้ว่านธนกฤตแต่งให้ด้วยใช่ไหมฮะเป็นไงเป็นไงฮะถึง
ใช่ครับ ได้ พี่ว่านฮะก็
ครับผม
ก็
มา ฮะ
มีโอกาสได้คุยกับพี่ว่านครับผมสำหรับซิงเกิลใหม่ว่า
อ่า
จะให้ใครทำให้ดี แล้วก็พี่ๆในทีม
อ่าฮะ
marketing ครับ ก็แนะนำลองให้พี่ว่านธนกิจทำให้ไหม เพราะเป็นรุ่นพี่อยู่แล้วด้วยฮะ
ครับ ฮะ ครับ
ก็เลยได้พี่ว่าน
อืม
ปรมาจารย์เจ้าพ่อเพลงอารมณ์ดีมา
อ่านะฮะ
มาเป็นโปรดิวเซอร์เพลงบ่ายสองให้ครับ
ครับผมนะฮะพอได้เพลงบ่ายสองแล้วปุ๊บเนี่ยนะฮะแวบแรกที่ Kacha รู้สึกว่าจะได้ถ่ายทอดเพลงนี้รู้สึกยังไงบ้างฮะ
ตื่นเต้นครับ
ฮะ
เพราะว่าอย่างแรกเลยคือเป็นเพลงเร็วเพลงแรก
อือหืออือหือ
ของ Kacha
ครับผม
แล้วหนำซ้ำยังได้ยังเป็นเพลงที่พี่ว่าน
อืม
เขียนขึ้นมาด้วยครับผม
ครับผมอย่างว่านี่ก็ถือว่าเป็นเฉพาะเพลงชิลด้วยนะฮะ
ใช่ชิลมาก
ครับผมนะฮะพอได้ฟังเพลงนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะฮะก็
ครับ
ถามหน่อยแล้วกันนะฮะถ้า
ได้ครับ
เป็นเพลงแรกที่ได้ถอดถ่ายทอดเพลงรักใสๆเนี่ยนะฮะ feedback ตอนนี้กลับมาเป็นยังไงบ้างฮะ Kacha
feedback ตอนนี้กลับมาจากเพลงบ่ายสองนะครับ ต้องเริ่มจากคนใกล้ตัวก่อนเลยแล้วกันครับจากแฟนๆนะฮะที่มีโอกาสได้ฟังหลายๆคนเขาชอบมากเลย
อืม ครับผม
เพราะว่า
อืม
เป็นเพลงเร็วเพลงแรกของ Kacha ด้วยครับหลังจากที่ตอนนั้นแค่ของเล่นแบบปล่อยออกมา
ครับ
แล้วก็
ฮะ
มีมี feedback จากแฟนๆกลับมาว่าอยากฟัง Kacha ร้องเพลงเร็วบ้างเมื่อไหร่
อ่า
Kacha จะมีซิงเกิลที่แบบเร็วๆสนุกสนุกน่ารักน่ารักออกมาให้ได้ฟังกัน ตอนนี้ก็มีบ่ายสองออกมาให้ได้ฟังกัน ทุกคนก็ชื่นชอบครับ
ครับผมนะฮะมาพูดถึง feedback ทางฝั่งนี้กันบ้างครับตอนนี้ที่ Happy Time Chart หนองคายอยู่ในอันดับที่สามแล้วนะฮะอยากจะ
วู้เยี่ยมเลย
อ่าอยากให้พูดถึงการตอบรับของแฟนๆที่หนองคายหน่อยละกันครับ
โอ้ยต้องขอบคุณอย่างเดียวเลยครับตอนนี้
ครับผม
ต้องขอบคุณแฟนๆหนองคายครับ Happy Time หนองคายด้วยนะครับ ที่ ขอเพลง บ่ายสองเข้ามาครับแล้วก็ชื่นชอบเพลงบ่ายสองก็
ครับผม
คนเป็นศิลปินนะรู้ว่าเพลงตัวเองมีคนฟังเยอะก็ชื่นใจครับ
อืม ครับผมนะฮะก็ขอกันเข้ามาเยอะๆเนาะนะฮะ
ได้ขอกันมาเยอะๆครับที่ Happy Time เลยนะฮะหนองคายเลย
ครับผมนะฮะ ความพิเศษของ เอ็ม วี เพลงนี้จะเป็นยังไงบ้างฮะ Kacha
ความพิเศษของ เอ็ม วี เพลงนี้นะครับ
ฮะ
หลายๆคนต้องต้องพูดก่อนเลยว่าเริ่มจากแฟนคลับคน
อืม
เขารู้สึกว่าเขาชอบมาก
ครับ
เพราะว่าใน เอ็ม วี เพลงบ่ายสองนี้ Kacha รับบทเป็นหลากหลาย character ฮะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์วิน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจ๊ช่างตัดผม ไม่ว่าจะเป็นอาม่า
<laughs>
เพราะทุกๆบทบาทที่เราแสดงไปเพื่อต้องการจะใกล้ชิดคนที่เราชอบครับผม
เออ ครับ อ่าครับผม นะฮะก็เรียกว่ามีหลายบทบาทด้วยนะฮะเรา
ต้องลองดูครับ
สามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างฮะ
ก็สำหรับ เอ็ม วี นะครับก็ติดตามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงด้วยเลยแล้วกันทั้งเพลงทั้ง
ครับผม
เอ็ม วี นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับหรือว่าจะเป็น
อืม
YouTube ก็ได้ฮะ
ครับ
ก็ติดตามกันได้ครับ
ตอนนี้ก็มีให้ฟังกันแล้วทั้งเพลงแล้วก็ เอ็ม วี ด้วยนะฮะ
แน่นอนครับ
ครับผม on air แล้วเรียบร้อยนะฮะก็สามารถติดตามกันได้นะฮะก็ตอนนี้เราสามารถติดตามผลงานของ
ครับ
Kacha ได้ทางช่องทางไหนบ้างฮะ
สำหรับการติดตามผลงานนะครับก็อย่างที่บอกไปครับถ้าชอบเพลงแค่ของเอ้ยแค่ชอบเพลงบ่ายสองสิแค่ของเล่นแบบเพลงที่แล้ว
ครับผม อืม <laughs> บ่ายสองฮะบ่ายสองละ ครับ
ถ้าชอบเพลงบ่ายสองนะครับก็ดาวน์โหลดกันได้ฮะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับผมเดี๋ยวใครที่ใช้
ครับ
True Move H ครับกดสองสี่ตัวโทรออกบอกชื่อเพลงเลยครับที่อยากจะได้ครับผม
อืม ครับผมนะฮะ
แล้วก็ Twitter
อ่า
สำหรับแฟนๆชาวหนองคายนะครับผมที่
ครับ
เล่น Twitter ก็ follow Kacha ได้เลยที่ Kacha K A C H A underscore A F แปดครับ
อืม ครับผม
หรือใครที่เล่น Instagram ชอบกดไลค์รูปตามรูปอยู่ก็ไปที่
อืม ครับ
Kacha K A C H A underscore Robat ครับผม
อืมนะฮะก็สามารถอัปเดตกันได้ตลอดเวลาเลยทีเดียว
อัปเดตกันตลอดเวลาครับ
ครับผมนะฮะนอกจากเพลงบ่ายสองแล้วตอนนี้ Kacha ยังมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามบ้างฮะ
มีผลงานแสดงครับ
ครับผม
มีโอกาสได้เล่นละครครับทางช่องเก้าครับชื่อเรื่องว่า
อืม
My Melody สามร้อยหกสิบองศารักครับผม
ครับผมนะฮะ
รับบทเป็นนักเรียนชื่อก๊วยเจ๋งครับ
อ่า
ก็ตอนแรกของ Kacha จะออกเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับ
อือฮึอือฮึ
ทางช่องเก้าอสมทครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งครับผมยังไงก็ฝากแฟนๆ
ครับ ฮะ
Happy Time หนองคายติดตามผลงานทางด้านละครของ Kacha ด้วยนี่ก็เป็นครั้งแรกทางฟรีทีวีเหมือนกันครับตื่นเต้นครับ
ครับผมนะฮะก็ฝากติดตามผลงานของ Kacha ด้วยนะฮะสำหรับแฟนชาวอภิธรรมหนองคายนะฮะทั้งเพลงแล้วก็ละครด้วยนะฮะก็
ครับผม ครับ ครับผม
สามารถติดตามกันได้นะฮะฝากอะไรส่งท้ายถึงแฟนๆทางนี้หน่อยแล้วกันครับ Kacha
ก็แฟนๆชาวหนองคายนะครับ Happy Time หนองคายครับก็ขอบคุณและกันครับที่
ฮะ
ติดตามผลงานคอยสนับสนุนผลงานเพลงของ Kacha โดยมาโดยตลอดครับผมแล้วก็หวังว่าภายในปีนี้เราจะมีโอกาสได้เจอกันอีกนะจ๊ะ
ครับผม นะก็ถือว่าเป็นคำสัญญาจาก Kacha เนาะ <laughs> ก็หวังว่าเดี๋ยวคงได้เจอกันนะสำหรับ
ครับผม ครับ
Kacha วันนี้ขอบคุณมากครับมีโอกาสได้คุยกันใหม่นะ Kacha ครับ
ขอบคุณพี่ป้องครับขอบคุณครับพี่ไทม์ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ